กับสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องเอฟซีเมอร์สุดขุสุดคนเด้อพ่อพี่น้องเลยเนาะอ่าก็ได้อยู่กับพบมาพบมาพ่อกับบ่าวสีพองคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเลยเนาะอ่ากายดีๆสู่ช่องยูทูบบ่าวสีพองชแนลคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อพี่น้องเลยเนาะอ่าพี่น้องเบิ่งอยู่ทางใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามบ่าวสีพองเนี่ยเด้อพ่อพี่น้องเลยเนาะอ่าเมื่อนี้บ่าวสีพองก็ได้มาหาน้องมีน้องไม้พ่อเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังไดเฮากะสิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเนาะบ่าวสิพ้องกลับมาเป็นครั้งแรกเนาะตื่ว่าสัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นครั้งแรกพ่อพี่น้องเลยเนาะเอ้าเป็นจังไดกเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่น้ำกันเด้อพ่อพี่น้องเลยเนาะบ่าวสิพ้องก็ได้มาฮอดมาถึงตั้งเฮือนน้องเพิ่นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเฮากลับมากับทางบ่าวสิลาดเนอะบาต้ายหรือว่าบ่าวทาพ่อพี่น้องเลยเนาะอฮะไปทักทายสบายดีทางน้องเพิ่นน้ำกันพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้คือสีทางเฮือนทางน้องเมย์น้องไม้อ่ะสบายดีบาทาสบายดีเด้อเด้อสบายดีเอฟซีบอทานะำแต่หลายคนก็คือสิผู้จักแต่เนาะทางน้องเมย์น้องไม้ห้อาก็สิไปถามว่าเขาเขามาแรกเ้าก็สิถามว่าคนใดเป็นน้องเมย์คนใดเป็นน้องไม้ น้องหอมเห็น้องเอ้ยอืมน้องเพิ่นกำลังเห็นอย่างนี้นาะอ่ะป้ากระทำน้องมีโอ้ยสบายดี่ะสบายดีทีนึงน้องอยังนี่ฮะน้องมีน้องมีบ่ดูสบายดีโอ้ยเอาน้องไม้ทางไหนจ๊ะมันไม้สบายดีอันนั้นหมวกแหลลายนั่นโอ้ยผู้นั้นบ่ทางไม้น่ะอ่ะสบายดีน้องล่ะโดูสบายดีโอ้ยสบายดีน้องน้องมีน้องไม้ผู้นั่นเนาะ มีนองไม้เหรอพระเพรศหน่อยพระเพรศพระเพรศบัวเมะน้อยหนาแคร์ค่ายกันหมวกลงโอ้กระจำเกรยกับน้องด้นี่โอ้จะค่ายกันเนาะเป็ดกระจำบ่ได้เล้อุจักเพิ่นอยู่บ่านี่รู้จักบ่เพิ่นเพิ่นมาใหม่เนาะเบาวสีพองเด้อเด้อนี่ก็บ่าวสีลาดเบาใต้เพิ่นอันนี้คือสิบูด้อเนาะนั่งพุงนั่งพุงเพิ่นเฮ็ดยังเพิ่นมาเฮ็ดยังก็กินนี่ น้องขึ้นมานั่งมก่อนเนาะนั่งถามก่อนเล็กน้อยเนาะนั่งพละเบิ่งสบายดีเด้อทางอีสานเนาะนั่งอาาสบายดีกําลังเ็ยังอาเอาดินเข้าปั๊บหน้านี่โอ้ได้พื้นน่ะบ่โอ้เจ้าๆ

เลยเดือนต่อมานี้ก็จวดจาอีดีเลยเรวอีดีทางเฮือนเฮือนน้อง่นี่ีเฮือนของน้องเพิ่นนี่อหงักใหญ่เนาะจดจาสิแล้วเลยเนาะใหญ่ทางสบุญบ่บ่ท่าบ่ได้มาหากับสมุกดนเตนี้เนาะดนบ่เนาะดนดน้ก็คิดว่าเอาสมุกดลกแล้วบ่เห็นนะออยง เป็นยังไงเคอได้ยินข่าวแปรออกมาว่าเจ้าเมื่อวันโคบบอกเป็นยังไงมวนอยู่บ่มมวนฮะเมื่อจะคนเมื่อเมื่อเปสองคนเลยบ่เมื่อเป็นสองเลยบอกพ่อแม่บุญดีเ้ืองมองไม่มองไม้เมืองบอกมองไมน้องไม่เมองงานดินบุญมืองงานบ้านมป็นเช่นนี้เนาะบ่สชีพบอกเนาะบุญแจกกันบ่บุญแจกกันฮากะวิทย์ไก่งอ๋อโดยโดย ไก่เฮือนนั่นสาบุญเพิ <forecasting> ่นไหนเนี่ยบ่อแจคือบ่เห็นี่สิคือบ่ทถากก็ลงไปอยู่ก็บ่เห็นโน้บ้านหกครั้งโอ้บ่ทถากลงบวชช้าแต่ว่าลงไม่นึงบวชแ้พอดำวงคงบอกพอดำวงจะไม่บุญพอดำวงพอดำวงอีกเป็นจังไรบ้านบ่ทถากม่วนบ่คือเป็นบ่กับบุญบ้านเจ้า บอกคือแตกต่างกันบ้เนาะแตกต่างกันอยู่พูดหน่อยหมากนั่นลายบ่มางัึกบ่กห้องาจริงเนาะลายปุ๊กกันบ่หมากตัวปุ๊กกันบ่หมาตัวกว้าง คนเมื่อนอนพุ่นโดยเฉพานอนคืนบ่นอนคืนหนึ่งนอนขึนหนึ่งสินอนดโดนแล้วเป็นสาวแหละครับพากันมาโดยมันบุญใหญ่จังเมื่ออีกยีนี่น่าจะมีบุญใหญ่อยู่โดยโอว่านี่เยินเูนบออยู่เนาะกายนี่อ่กับโปรเทสท์ทางเชิญพุ่นยังอีกจักประชาชนประมาณแปดสิบเนาะเป็นดินเป็นยังเอาเขาเป็นที่เริ่มร่อยที่เนาะดินได้นี่พุ่นเอาเข้าไปปั๊บ เพิเพิ่ขอพี่พี่โอ้เทพื้นหลังจากเทพื้นแล้วก็สะแล้วก็โบกเนาะโบกแล้วก็แล้วเลยนี่วางเทปื้นเาแล้วไกลเออเออหนังเงินติดบานประตูเกยเชื่อมาอยู่แล้วเล้วนี่พาอันมาอยู่เลยพ่อหน่องบอกภายในให้มันเช็ดขึ้นตอนปีใหม่บอกดูว่าจังใดวางเพลนไว้แล้วแต่เหนื่อยไปที่ไหนบอก แล้วแต่<อ>ไปตามขั้นตอนน้ำบาสิลพองอย่างนึ้นขึ้นขึ้นปีใหม่เลยเห็นะะก็เดือนหน้าเนี่ปีใหม่บาบาสิบพองบาใต้หูด้บนอันนี้คือบ้านน้องมีบ้านน้องมวยบ้านประพัด เบี oh, ่ยงกันเลยเีนาะมีเงินเบี่ยงกันเมนมาเลยอันเห็นว่าพัดเต้นยกกันน้ำเพื่อนหลังนั่นวะเราเต้นน้ำเพื่อนไปดิหลังตัวที่นัมีหลังคานีเนาะตุ๊กไก่กันเลยเนาะติดกใก้กันจะดีนว่าท้าไปค่ะท้าก็แปแ่งมาได้ใส่ นมันหมอกวยล่ะด้วยโอ้หนี่นะหมอดูน่น่โอ้หมอดมากินใหม่เนี่ยบ้านไหนห้อนๆชี่เป็นน้ำแข็งใสอันั้นนะบผสื้อมาดิบัวผู้สางมันื้อมาแล้วเย็นชี่ต้องน้ำห่อนะน้ำเย็นน้ำเย็นช่วงนี้ เราขาดน้ำแข็งต่างกับมื่อยเดี๋ยวจะงานพวกตะกั่มันหอนเออเมื่อยเดี๋ยวงานน้ำมันหอนไปสิน่ะมื่อแห้งไวคืออยังเอาเนาะเพิ่นสร้างมันก็นอนหนีในบ้บนน้องละสร้างเพิ่นกับคนในบ้านนี่เด้บ่สิพออ๋อเพิ่นกบ้านนี่บ่ต่างน้องมีโอ้ว้าเป็นบ้านเป็นไกล้บ่ Ừ. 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 tăng bảo thả thì để chúng cháu thả tăng tăng ừ, phải lọt này nó bung huyên này, dân này dân dân nó sàn Đồ... còn nó ừ. ừ. phải sàn ừ. Bên... à, ừ. nó lọt bung này, đi, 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 đừng có cuồng cuồng thế này nó cuồng thêm đi ăn mẹ bụng phần mạng là vô phần ạ ừ mày ừ ừ tổng bài nhé và phần thương pháp à, đi bộ à, phần mạng đi bỏ. บ่เข่าบ่ได้้ิจิตมได้หนิจิตตมได้บอลลมมันก็ลมเนาะอ๋อชงห้องเลยคนห้องเดี๋ยบ่หนิอันนี้ห้องน้องเมน่ห่องน้องเม่แต่ไรห้องน้องเม่โอ้หอน้องเม่เชียห้องนี่บ่นหองเดียบ่องไม้เนาะ

โมเดินแต่ว่ามันมันคนอะแบบว่โอ้แม่แมตั้งันมาตั้งแม่บุญไปะปนอกออกนอกออกไปบันตกิจมได้ไสบายดีตั้งสบายก้านามหากั่นี่มาถามมรงนีเพินก็ใช่

เน่อยน่อะสบายดีทางสาบุเนาะไม่เป็นที่ตกเม่นี่กสิองตกอันว่าะดับบ่เจ้าเจ้าหน้า่หูเนาะหูยุกค่คิดว่าตกได้ับเนี่ตกอาไดรับเนี่แม่นแม่ดับแม่ตกอันดะดับอันพื้นนี่นะแม่นมันชิญเมือกัน ตามสูตรเขาเขาเคยเหตะกี้นะแต่สมัยเทคโนโลยีทันสมัยกะได้แต่ภูมิเนาะภูมิกะมีแต่มันตั้งจึ้งใช่กับมันแรนใส่งานหนึ่งมันนะนะตันนั้นนะฮะเข้ามาพี่เด็กเย็นเท้เลยเนาะเนาะเย็นเลยอู้ย

มาแล้วเวื่อนบางตีนเวื่อมเลยของหนังที่โตนะโอ้ของนางของหนงติดเทือนเลยเนาะของหนังติดเทือนเลยเนาะ

ตังสาคันใดได้ใช่นี่ฮะายอยู่ที่หนึนลายเป็นสีใส่ทอเนาะเป็นสีแบบชื่อสายนี่ย้อนลงเลยใส่นันย้อนลงเลยใดจรวดด้วาใส่ทอแล้ววาครับโอ้ปนกุ้งนี่จะเป็นสีบ้านเราใช่จะรดวดอตาหใส่ทอนะใส่ทอลงอีกกั เรางายนี่ต่ออยู่ทนที่ตาเฮ้ยผูกเหนี่น้องน้องมาอ้น้องมาเลย oh, oh. mm ับ hmm. อ oh, mm ้ยโดูงอย่งเดียวอ๋อผูกยังันี้หมีหัวสีไข่หัวคาฮะหัวข่าโอ้ยังไ่ได้วเนาะหัวยังไม่ได้อเนาะแมนติดต่อไม่มกบ่อยู่นี่นะแมนบอกเมนนเนาะนี่อืมตัวนี้ อันนี้คือเงือนแม่น้องมวยกันเนาะเงี้ยแม่น้องมวยเงี้ยพัดเราพัดไก่เลยเนาะเนียนพิชเัรเลยนินท้ายนี่เอานังตอกก็นมาง่ายเดี๋ยวว่าแต่ทั้งทั้งนอกนี่คือได้ดินดาจงใช่ไหมน้ำน้ำแต่ปุจกมาให้บ่คนในเจ้าบ่สสั่งคนในเจ้าบ่น้วแต่ปุจกมาให้ยป่ะเนาะวาดนี้พัดจุ๊เขาสั่งมาก่อนโอ้สั่งมาก่อนตัวนี้เขาเป็นสั่งมาที่ดัง ถ้าได้มาชิคักเด้บ่อพัดเพป็นเ่าเป็นหามน้ำเข่ามามาน่ะโอ้หามน้ำเข่ามาดิโอ้หามน้ำเข่ามาเดิโอาตาห้หนุ่มได้กับหามเข่ามาว่าเนาะตะกี้ตี๋เนาะหัวขาลังจากให้ทั่วแล้วนี่สิปลูกทั่วไวได้แถวนีนเนาะน้องละ เพราะว่ายนนี้เขาอยากปลูกขาก็ป,ปลูกบ้ด้เพราะว่ามันหัวมันัีมเล้วเนะาะงวกินคือเกามีบนนองมีองไม้ตัวนี้กันีน่มาวานทังหลายอเฮตัวนี้มันติดนอนเนี่ยนอนนอเกิดเลย<อ><อ>ตัวนี้แปลกวาแปลกวาย่เลยเนาะนี่เราทำเพือถุกมือด<อ>หากระปูกัะเนะ<อ>แปกไวด้ดีนี่าสินค่กยาวๆนี่ยงวงกินมัโอมาุ อันนี้อันนี้เบนห้องคือบ้านสายบุญอันนี้กับเมนสายบุญที่สองตัวน้องทงกันสายบุญที่หนึ่งอันนี้สายบุญที่สองอ๋อหมู่บ้านสายบุญมีตัวนี้ตัวนี้ตั้งมาใหม่ด้วยตัวนี้อ๋อผ่ดไถนาได้บ่าสีพองไม่มีไถไถนาเนาะโอ้ผนปลูกมันพัดนี่มันบ่ถปลูกมันตั้งน้องมีน้องมาอายุจะปีเอะ ทางบาวต้เป็นยังบาวหูว่าบอกไปในน้อคนมาใหม่เนาะบาวานีหูแล้วสิบเจ็ดสิบเจีนี่เป็นเอ้ยคุนั้นป็นน่องพูน้องชิหาปีชิ่าโอ้เลขถึงแล้วชเลขถึงแล้วถึงแล้วชิหาเนี่ อนนี้แรกก็ถือเลยเดานะเดาก็เป็นชิมหาปีเะยเราเป็นถือเปะแล้เนาะติเต่งอย่งนีิดเต่งกินกินข่าบ้างเขียนเลยงียนเอาน้องมีน้องมาไปเข่าเียนอ๋อแล้วออแลยน้องมีตอนนั้นน้องมีวาเยี่สหงียก็มสองสามมสองถึงมสามน้องู๋ไหนเพิ่งยืนกับเพิ่งอ มันน <Laure> ้องคือเฮียนสูงกว่าโม่เออออกก่อนโม่เออกออน้องยังเฮียนอยู่ตอนนั้นเนาะเดี๋ยวมาออกไล่เดียกันนะน้องสาเหตุที่น้องออกเป็นยังไงเป็นยังไงเออมันมีเงินชงเฮียนแต่งก่อนกันเนาะทั้งบ่ทาเห็นก็มึงในคลิปน้องกับอาเจ็บพวกกพวกกระปองน้องเนาะเจ็บพวกอันยุโมบ่เป็นห้อง เอตามทางนะเออๆใหญ่เพิ่นซอยทางน้องเพิ่นมาพอทาก็ดีใจนําเนาะโนดีใจนําโอ้ยโดขอบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะน้องมีน้องมเนาะที่เพิ่นมตตาเห็นทางน้องเพิ่นท้งซองโอยถาเพิ่นม่ีเพิ่นมื้อนั้นก็คือสิบ่มีน้องมีมื้อนี้โนยก็ดีใจนําเนาะเพื่อนสามนซอโอ้ยเไก่แล้วหรือว่า สามนี่ก็เมนโอ้ยได้มาอยู่แล้วบ้านนี้บางแผนพากันสองคนเองน้องมามาอยู่อีบอกเอาทั้งพ่อแม่น้องมีไปทางไหนนะพ่อแม่น้องมีคือทางไหนเป็นตอบเองเนาะทางบางขามแล้วก็ถามเนี่ยทางไอ้ถามเนอ่ายังบลัฟอูเนาะว่าพ่อแม่ทั้งน้องมี่เนี่ยไปทางไหนเลิกลากันเนาะเดี๋ยน้องมีอยู่กับไผรใช่ไหม เขาพอเถะไม่เท่าข้าพ่อแม่เนี่แยกกันไปคนละทางแล้วโดยโอ้แยกกันไปคนละทางโดยไปไปประมาณแบบป้าน้องมีน้องมาเนี่ยอยู่น้ำพอเถอไม่เท่าใช่นะโอ้ยเป็นคนติดต่ออยู่บ่เลยว่าป้าเลยบ่นเลยเป็นคนติดต่อมาเลยเป็นกำลังใจเนะน้องล่ะเป็นว่าสู้ๆเนาะน้องทั้งสอง ของงามเจ้าคุดเองบ่หนี่น้ยข้าวเหนียจักจั่นนี่ลงมีน้องไมาหนิสามฮะสามหกมันมีดินดานยี่บ่หน่คุดจะมายเยอะบุ่งนนิเนาะคุดง่ายเนาะเป็นเป็นดินทรายดินคุดน้่นนี่ดอกนี่สามท่อพ่นมาหนึ่งเนาะของงามเชิงตัวนี้เนาะ À, cuồng thế gọi gọi đi. cái này cuồng có cái này hảo bà mình đôi đôi hôn đê bà bà của nó không mày đi bộ đôi bộ đôi bóng đôi bóng thằng thằng ว้ามีทางออกทางนี้อีกเนะาะกักแท่เหินนี่มาไป็นโดนเนาะมาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่นมันเลยมันนี้กับทางสาวบุกกับเรามานนำเลยพากันมาสี่คนมันน <ừ> ี้เนาะือว่ามาทางนี้พอดีก็เลยอันนี้ก็มาเ<ม>สี่ยงเบิ่งเพราะว่าย่านทางน้องเพิ่นบ่อยู่คิดว่าน้องเขาเคยสิยังยังอยู่พุ่นนะมีกลับมาทุกมืออือโดยได้ขอตัว cặp con nên nó nạ đây, bên họ bài đi, đi. Là... bài đi, nong nạ, hút này, này, này đó đó. Ừ. Ừ. Okay. đây, nung này đây,